คติธรรม 3D หมอกฤษเป็นหมอไสยศาสตร์ชื่อดังคนหนึ่งที่มีคนศรัทธาในตัวหมอกฤษกันมาก ทั้งเรื่องดูดวงต่อชะตายาสมุนไพรแก้คุณไสยแล้วก็ทำเสน่ห์ให้ผัวกลับมา โดยเฉพาะผัวที่ไปมีเมียน้อยจะต้องย้อนกลับมาภายใน3 วัน 7 วัน แต่ถ้าเป็นเมียน้อยมาทำเสน่ห์แย่งผัวชาวบ้านนั้นแกจะไม่ทำให้ แถมจะโดนไล่เตลิดเปิดเปิง แล้วถ้าเป็นผู้ชายมาขอน้ำมันพรายแกก็จะด่า ใครๆก็รู้ว่าหมอกฤษนั้นรักความถูกต้อง ไม่เคยประพฤติตัวให้ผิดศีลผิดธรรม ถึงแกจะเป็นหมอไสยศาสตร์ก็ตาม เมียหมอกฤษตายหลายปีแล้วคลอดลูกแล้วก็ป่วยเรื่อยมา หมอกฤษก็พยายามที่จะรักษาทั้งยาสมุนไพรยาหลวง ก็ยื้อชีวิตได้ไม่กี่ปีเมียก็จากไป ทิ้งลูกชายชื่อเดี่ยวไว้ให้หมอกฤษเลี้ยงดู หมอกฤษก็รักลูกชายมากก็ฝากแม่ของตนเลี้ยงให้ เมื่อเดี่ยวโตเป็นหนุ่มแม่ของหมอกฤษก็ตาย เดี่ยวนั้นเป็นคนเอาแต่ใจนิสัยชอบหาเรื่องชาวบ้าน คบแต่อันธพาลซึ่งก็ทำให้หมอกฤษหนักอกหนักใจมาก จนวันหนึ่งเดี่ยวก็พาผู้หญิงเข้าบ้านบอกว่าพาเมียหนีมา ผู้หญิงคนนั้นชื่อสีหน้าตาสะสวยผิวพรรณดีมาก หมอกฤษก็พาไปตกไปแต่งให้เป็นเรื่องเป็นราวให้สมฐานะของหมอกฤษ ทั้งฝ่ายหญิงเขาก็ไม่ขัดข้องไหนๆเรื่องก็มาถึงขนาดนี้แล้ว และทั้งสองก็ได้อยู่กินกันที่บ้านของหมอกฤษ สีเป็นเด็กขยันลุกหุงหาอาหารแต่เช้าก็เป็นที่พอใจของทุกคน แต่เดี่ยวก็ยังกลับบ้านดึกไปกินเหล้ากับเพื่อนอยู่เป็นประจำ แรกๆสีก็นั่งคอยน้ำตาซึมหมอกฤษก็ปลอบใจว่า ไม่ต้องรอมันหรอกลูก เดี๋ยวมันก็กลับมาไปนอนเถอะ ยิ่งนานวันเจ้าเดี่ยวก็ยิ่งกลับช้า ตื่นบ่ายกินข้าวมื้อเดียวพอเย็นก็ออกไปหาเพื่อน ในแต่ละวันสีก็จะได้คุยกับหมอกฤษมากกว่าที่จะคุยกับผัว ระยะนี้มีคนมาให้หมอกฤษเป่ากระหม่อมให้ไม่อยากถูกทหาร ซึ่งที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็รอด เมื่อไม่โดนทหารก็จะนำผลไม้กุ้งพร่าปลายำมาไหว้ครูบาอาจารย์ของหมอกฤษ ปีนี้เดี่ยวก็ต้องเกณฑ์ทหาร ทีแรกหมอกฤษก็จะเป่ากระหม่อมให้แคล้วคลาด แต่เจ้าเดี่ยวนิสัยไม่ดี หมอกฤษก็เลยอยากให้มันไปเป็นทหารดัดสันดานเผื่อจะดีขึ้น เสร็จแล้วเจ้าเดี่ยวก็จับได้ใบแดง เดี่ยวกลับมาก็โวยวายว่าพ่อสารพัด บอกไม่ใส่ใจลูกดีแต่ทำให้คนอื่นแคล้วคลาด ที่ลูกตัวเองไม่เอาเงินใส่พานให้พ่อก็เลยไม่ช่วย หมอกฤษก็บอกว่า เอ็งมันเกเร ข้าอยากให้เอ็งรู้รสความลำบากเสียบ้าง คนที่มาหาหมอกฤษต่างก็เห็นด้วย ที่ชาวบ้านไม่อยากต่อความกับเจ้าเดี่ยวเพราะว่าเห็นแก่หมอกฤษ ไม่ใช่เพราะว่าเกรงกลัวเจ้าเดี่ยวแต่ประการใด และพรรคพวกรุ่นเดียวกันกับเจ้าเดี่ยวอีก3 คนก็โดนทหารหมด ทั้งที่มากราบหมอกฤษไปแล้ว ทุกคนก็ด่าฝากเดี่ยวมาว่า พ่อมึงไม่แน่จริงนี่หว่าหลอกชาวบ้านไปวันๆใช่ มาวันนี้กูก็หมดศรัทธาพ่อกูเหมือนกัน ถ้าไม่เห็นว่าเป็นพ่อนะกูจะเผาบ้านทิ้งซะเลย ทางด้านสีก็บอกว่าถ้าเดี่ยวไปเป็นทหารสีก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านของตัว เดี่ยวก็บอกว่า อีสีมึงอยู่บ้านนี่แหละ มึงไปอยู่บ้านมึงเกิดมึงมีชู้ขึ้นมาจะทำไง มึงก็ยังสวยอยู่นะ เจ้าเดี่ยวว่าอย่างนั้นสีก็เลยไม่กล้าไป หมอกฤษก็บอกว่า เอออยู่ที่นี่แหละหุงข้าวให้พ่อกิน ไอ้เดี่ยวมันจะได้สบายใจ งานการเองก็ไม่ต้องทำอยู่แล้ว พ่อเลี้ยงพวกเองได้ ทำลืมๆซะเดี๋ยวก็ได้2 ปี พวกเองก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวฝึกเสร็จหลวงก็คงปล่อยกลับมาเยี่ยมบ้านมั่ง เมื่อถึงคราวที่เดี่ยวต้องไปหมอกฤษก็ใจหายสงสารลูกชายอยู่ไม่ใช่น้อย แล้วก็บอกกับเดี่ยวว่า ปลดมาแล้วพ่อจะบวชให้ใหญ่โต จะเอารถสักคันพ่อก็จะซื้อให้ แล้วค่อยไปหัดขับ เอ็งจะเป็นคนแรกในหมู่บ้านเลยที่มีรถเก๋งขี่ เจ้าเดี่ยวก็ยิ้มออกยกมือไหว้พ่อบอกฝากดูสีด้วยนะ หมอกฤษก็รับปากบอกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก กลับมาพ่อจะไม่ให้เอ็งลำบากอย่างแน่นอน วันเวลาผ่านไป พอตกค่ำสีก็จะนั่งเหม่อคิดถึงเจ้าเดี่ยว ถึงจะชั่วจะดียังไงเดี่ยวก็ไม่เคยตบตีสี แล้วก็ไม่เคยทำให้ลำบากอะไรสีก็ร้องไห้ หมอกฤษอาบน้ำขึ้นมาจากท่าน้ำเห็นลูกสะใภ้ร้องไห้ก็เดินมาปลอบใจ อย่าคิดมากเลย เอ็งยังมีพ่ออยู่เป็นเพื่อน ไอ้เดี่ยวมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็กลับมา หมอกฤษก็ลูบหัวลูกสะใภ้อย่างเอ็นดูแล้วสีก็เข้านอน เย็นวันหนึ่งเป็นวันพระใหญ่ ทุกวันพระหมอกฤษจะปิดบ้านไม่รับแขก เย็นวันนี้สีนุ่งกระโจมอกไปอาบน้ำที่ท่าน้ำหมอกฤษก็นั่งสูบยาเส้นอยู่ที่เก้าอี้โยก ก็หันไปเห็นสีอาบน้ำเพิ่งเสร็จ สีน่ะจับชายผ้านุ่งรวบบิดให้น้ำมันออกไป ให้ผ้านุ่งมันหมาดๆจะได้ไม่เปียกผืนที่จะผลัดใหม่ หมอกฤษวัย50ก็มองเห็นผิวขาวนวลของลูกสะใภ้ ก็เกิดอารมณ์ตามแบบฉบับของลูกผู้ชายที่ยังมีไฟราคะอยู่ แล้วก็ห่างเหินผู้หญิงมานาน หมอกฤษก็พยายามหักห้ามใจว่าคิดอะไรบ้าๆเสร็จแล้วก็เมินหน้าไปทางอื่น สักครู่สีก็เดินขึ้นมาบนเรือน ในตอนที่เดินเข้าห้อง ปรากฏว่าตุ๊กแกที่มันเกาะอยู่ที่ผนัง มันโดดเกาะหมับตรงใกล้หน้าอกของสีเกาะติดผ้านุ่งสีก็ร้องลั่น
พ่อ พ่อ ตุ๊กแกมันเกาะฉันช่วยฉันด้วยฉันเกลียดมัน
หมอกฤษเข้ามาดึงออกให้แต่มันก็ยังเกาะแน่น จากนั้นสีก็สลัดผ้านุ่งทิ้งเหลือแต่ตัวล่อนจ้อน โผล่เข้ากอดหมอกฤษอย่างลืมตัวด้วยความกลัวตุ๊กแก หมอกฤษก็โอบสีไว้บอกว่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แต่สีก็ยังกอดแน่นบอกว่า
พ่อเอามันออกไปจากบ้านก่อนฉันกลัว
หมอกฤษใช้เท้าเตะผ้านุ่งให้พ้นประตู แล้วก็เอื้อมมือไปปิดประตูแล้วก็บอกว่ามันไปแล้วมันไปแล้ว สีตัวสั่นก็ผละออกจากหมอกฤษ นึกขึ้นได้ว่าตัวเองไม่ได้นุ่งผ้าก็หน้าแดงด้วยความอาย หมอกฤษก็มองหน้าอกที่อวบอิ่มของสี ไฟราคะก็เผาผลาญจิตใจจนหน้ามืดตามัว ก็ดึงร่างสีเข้ามาจูบมากอดอย่างลืมตัว สีขัดขืนแล้วก็ปล่อยเลยตามเลย เมื่อเวลาผ่านไปหมอกฤษก็รู้ว่าผิดอย่างใหญ่หลวง แต่ก็ติดใจในรสสวาทนั้น มีครั้งแรกก็มีครั้งต่อไปไม่อาจจะหักห้ามใจได้ ตัวสีก็เหมือนกัน บังเกิดความพึงพอใจในรสสวาทที่พ่อผัวปนเปื้อให้ จนเวลาล่วงเลยสีก็ท้องโตขึ้นทุกวัน ตัวเจ้าเดียวก็ไม่เคยกลับมาเยี่ยมบ้านเพราะว่าไปมาลำบาก ชาวบ้านเห็นสีเหมือนคนท้องก็ซุบซิบนินทา ว่าเจ้าเดี่ยวมันกลับมาตอนไหน ตัวหมอกฤษกับสีก็รู้สึกไม่สบายใจ กินยาขับไปหลายขนานแต่ปรากฏว่าเด็กมันหัวแข็ง ไม่ยอมออกอยู่เพื่อประจานความชั่วของคนทั้งสองคน ที่หน้ามืดตามัวให้ตัณหาราคะเข้าครอบงำจนต้องผิดศีลผิดธรรม อยู่มาวันหนึ่งเจ้าเดี่ยวกลับมาบ้านก็รู้ว่าสีนั้นตั้งท้องได้6 เดือน เดี่ยวก็โวยวายว่าสีมีชู้ หมอกฤษก็เลยบอกว่าพ่อเป็นคนทำสีท้องเองพ่อผิดเอง เจ้าเดี่ยวก็ด่าลั่นบ้านว่าไอ้พ่อเลวไอ้พ่อชาติหมา จนชาวบ้านแห่มาดูถึงได้รู้ความ เดี่ยวด่าเปล่าๆชาวบ้านก็บอกว่านึกแล้วเชียว ว่าต้องเป็นแบบนี้อีสีมันถึงได้ท้องโต อัปรีทั้งพ่อผัวลูกสะใภ้กาลีบ้านกาลีเมือง พ่อเอาสะใภ้ทำเมียทำกับลูกชายตัวเองได้ยังไงทุเรศสิ้นดี เอาทองเอาเงินมา กูจะไม่มาเหยียบบ้านนี้อีก กูไม่เคยมีพ่อมีเมียแบบนี้ เจ้าเดี่ยวตบสีจนคว่ำสีตั้งสติได้ก็วิ่งลงจากเรือนไป หมอกฤษก็นั่งเงียบปล่อยให้เดี่ยวรื้อค้นเงินทองไป ไม่มีใครนับถือหมอกฤษอีกแล้ว สีก็กลับบ้านไปพอตายหนีความอับอาย ส่วนหมอกฤษออกไปซื้อข้าวของพ่อค้าระแวกนั้นก็ถมน้ำลายใส่ไม่ขายของให้ หมอกฤษเดินกลับตลอดทางก็ได้ยินแต่เสียงชาวบ้านก่นด่า ยิ่งมีข่าวที่สีตายทั้งกลมก็ยิ่งทำให้หมอกฤษเศร้าใจ และหลังจากนั้นแกก็ไม่ออกจากบ้านอีกเลย แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าแกอยู่กินยังไง บางคนก็เห็นแกขับเรือไปซื้อของที่ตลาดเอามาตุนไว้ เวลาผ่านไปจนเลยเวลาที่เดี่ยวจะปลดทหารเกือบปี เดี่ยวก็ไม่กลับบ้านเดี่ยวก็คงไม่อยากจะกลับมาเจอหน้าพ่อ ส่วนเพื่อนของเดี่ยวนั้นกลับมานานแล้ว คืนหนึ่งพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านพายเรือกลับจากธุระก็พบศพคนลอยปริ่มน้ำอยู่ ก็ตกใจร้องเรียกเพื่อนบ้านมาดู หลายคนก็พายเรือมาดูก็จำได้ว่าเป็นหมอกฤษ และไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย แกฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นลมหน้ามืดตกน้ำตายก็ไม่มีใครรู้ ทุกอย่างที่หมอกฤษต้องพบกับความวิบัติ ผู้คนหมดศรัทธาก็เพราะตัณหาตัวเดียว เรื่องแบบนี้นะมีมาตั้งนานตั้งแต่สมัยเก่าก่อน ไม่ได้มีขึ้นเฉพาะสมัยนี้ เรื่องบัตรสีขาวโลกีนั้นมีมาช้านาน ใครหลงมัวเมาก็มีแต่ความหายนะตามมาไม่มีความดีอะไรหลงเหลือ อย่างเช่นเรื่องราวของหมอกฤษ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงในสมัยก่อนครับ ถ้าหากชอบผลงานของเรา ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สนับสนุนเราได้ด้วยการเลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้ใต้คลิปนะครับ